ลองจะรูดซิปกูอีกแล้วเห็นซิปไม่ได้มึงนี่รูดซะเคยตัวเอส
ฟังไม่ทัน
ไอ้ทินอยู่ข้างในไหม
มันไม่อยู่ มึงคุยกับมันดิไปดิ
ถามว่าไอ้ทินอยู่ข้างในหรือเปล่า
มันไม่อยู่
มึงลุงมาสองคนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ไอ้ทินต้องอยู่ข้างใน
ถ้าเกิดกูบอกมึงว่ามันอยู่ข้างในเดี๋ยวมึงไปหามัน
ผมไม่รู้ละลุงสองคนนะ ลุงอยู่ที่ไหนไอ้ทินต้องอยู่ถ้าผมเข้าไปแล้วผมเจอไอ้ทินไอ้ทินกับผมนี่เห็นดีกันแน่
อ้าว
ไอ้ทิน
เฮ้ย
อนุพัฒน์
โอ้โหมึง เฮ้ย มีผู้หญิงด้วยเหรอวะไอ้ทินมึง
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
มาที่นี่ได้ยังไงอนุพัฒน์
ไอ้ อนุทิน ลงมากันลูกลงมา
โอ้โหมึงอยู่กับผู้หญิงเลยนะ
โอเคมานี่ก่อนนี่เป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่เป็นไรลุง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
ทำไมเขาต่อยเธอแบบนี้เขาเป็นใครกันฮะ
มึงทำอะไรหลานกู
เป็นน้องชายของเรา
น้องชาย
ขอโทษนะอุศนี
ทำไมทำแบบนี้
ขอโทษจริงๆ
กูไม่ชอบไง
มึงไปต่อยมันทำไม
แล้วมึงทำไมมึงออกตัวแทนทำไม
อยู่ๆมึงไปต่อยหน้ามันเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรทัด
มันอยู่กับผู้หญิงไงกูไม่ชอบ
มึงเป็นน้องมันมันเป็นพี่มึงมึงเคยเคารพมันบ้างไหม
กูไม่เคารพไง
มึงพูดอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมกูพูดไม่ได้
มึงต้องเกรงใจกูด้วยกูเป็นลุงมึง
กูไม่เกรงใจหรอกลุงอย่างมึงอะ
กูสอนมึงมากี่ปีแล้ว
เรื่องมึงจะสอนกี่ปีก็เรื่องมึง
มึงจะยังไงกู
กูอยากมึงจะทำมึงทำอะไรท้ากู
อะไรใครท้า
มึงท้ากูไง
มึงมาทำหลานกูไง
กูไม่ชอบไง
กูไม่ชอบมึงไอ้แก ไม่ต่อยกูขึ้นกูสุดจะทนแล้วกูทนมาหลายงานแล้ว
กูแก่อะไรกูไม่แก่
เออนั่นแหละ
กูอยากมีเรื่อง
มึงอยากมีมึงมากูเนี่ย
มันไม่เคยรักมึงหรอกจะบอกให้นู่นลุงจะมีเรื่องยังยืนถ่ายรูปอยู่เลย
อ้าว
หลานไม่รักลุงแต่ลุงรักหลาน
ลุงนี่โอ้โหปกป้องมึงปกป้องเกินไปแล้วลุง
อะไร
มึงไปทำมันมันไม่ถูกต้อง
มึงกับกูไหม
มึงกับกูมาดิ
กูท้ามึงเลย
มึงท้าใคร
กูท้ามึงอะ
กูต้องจะทน
มา
ลุงน้องเมา
เฮ้ย
ใจเย็นๆลุง
มีอะไรค่อยๆคุยกันนะ
แล้วมันโมโหด้วยวันเนี้ยรถติดเยอะด้วยแม่ง
ใจเย็นๆลุง
3 ทุ่ม
น้องเมาลุง
3 ทุ่มแล้วกูยังคานอยู่เลย ในงานน่ะ
ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
กูไม่เกี่ยวอยู่แล้วกูจ้างรถเกี่ยว
แน่
นี่กูยังตลกเลยมึงคนไม่หาด้วย
กูไม่ตลก
<laughs> เป็นไร
กูอยากมีเรื่อง
มึงอยากมีเรื่องมึงมากับกูดิมึงไม่ต้องไปผ่านมัน
กูอยากมี ไปพานอะไรมึงดู
มันไปทำอะไรให้มึงล่ะ
ก็มันเป็นเดินถ่ายรูปไม่ชอบ
เอาหล่อเขาอยากจะถ่ายรูป
กูท้ามึงเลยมากูไหม
มึงอยากได้รูปเหรอเดี๋ยวกูทำให้รูปเขาดาวเอาไว้
กูไม่เอากูอยากมีเรื่องกับมึงอะ
เมื่อมีเรื่องกูออกเที่ยว
ลุง
เฮ้ย
พอแล้วลุงน้องเมา
เป็นไง
ทำไมโหดร้ายแบบนี้เนี่ย
โหดร้ายมาก
ปล่อยน้องไปเถอะลุงน้องเมา
โหดร้ายจริงๆพอไปพักไปพักเถอะ
ห้ามบ้างไป
แหมนี่ทำไมแหม มาหาเรื่องเขาเนี่ยฮะทำไมไม่กินเหล้าอยู่บ้านมากินเหล้าอยู่นี่ทำไมแหม แหมทำไมมองหน้าห เรื่องจ้าเหรอจ้าเหรอฮะแหม ยังไง ยังไงอะ
กูเหรอยังไง
ยังไงเหรอ
อ้าว
ไม่จับเหรอจับเหรอ
เดี๋ยวเจ๊ช็อก
ไม่ช็อกหรอก
ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งไอ้ทินมึงคุยกูก่อน
อนุทิน
พอได้แล้วอนุทัศน์
ไอ้ทิน
อย่าเข้าไปเลย
อนุทัศน์เมามากแล้วกลับบ้านไปได้แล้วน้อง
ฟังกูนะผู้หญิงคนเนี้ยใครวะ เฮ้ย
ไม่ใช่ที่บ้านเราอนุทัศน์กลับไปก่อน
กูชอบเลยกูเห็นที่แรกคืนแรกเดียวปิ๊งเลย
เออเบาบ้างเหอะ
กูขอได้ไหม
เรื่องผู้หญิงเนี่ยบ้าผู้หญิงจริงเลยเนี่ย ฮะ
เผาๆมั่งมึงอะแห้ง
มึงไม่ต้องยุ่ง
อย่าเอานิสัยจริงมาเล่นในลิเกไป
บ้าลิงบ้าลิง
ขอผู้หญิง ขอเลยผู้หญิงคนเนี้ยถูกสเปคขอเป็นแฟนอะ
เผา
พี่น้องขอได้ไหม
ไป ไปเถอะ
ไปไหน
และขยันนอนโรงแรมจริงๆไปกลับไปได้แล้ว
มันใกล้งาน
เผา เชื่อกูเดี๋ยวจะแห้งติดกระดูก
เฮ้ย
มึงไม่ต้องยุ่ง เฮ้ยไอ้ทิน
ขอโทษด้วยนะ
เอางี้อ่ะพี่น้องเลยขอ
อนุทิน
อนุทัศน์
อยู่กับพี่ที่พี่ให้ช่อใหญ่วันนี้
ขอบคุณนะคะคุณปู่
อุ้ย
ไม่ใช่เป็นน้องชายของเรา
คุณหนูคุณหนู
อ้าว อ๋อคือฉันจะพูดว่าคุณหนูแต่ว่า
คุณหนู
18
ว้าว
18ที่เพิ่งคุยเนี่ยนะ
อย่าแซวเขาแบบนั้นเลยแต่เขาตั้งตัวไม่ทัน
เพิ่ง คุยกันรำลึกความหลังเมื่ออายุ18
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกอนุทิน
เอาห้องเบอร์18
เฮ้ยทินมึงจะพูดอะไรนักวะ
อะไร ลุง
มึงจะพูดอะไรนักวะ ฮะ
อย่าทำอนุทิน
ขอโทษแทนน้องด้วยนะลุง
มันเป็นยังไงวะ
พี่ก็แค่พูดว่าห้องเบอร์18มันผิดตรงไหนอะ
ก็คือไม่ชอบไง
ขอโทษแทนน้องด้วยนะลุง แล้วทำไมหรือเองอยู่ห้องเบอร์อะไรล่ะ
เขา
เบอร์ 5
เฮ้ยเบอร์5นะของใคร
ของเพื่อนกูเองอะ
ขอโทษแทนน้องด้วยลุงน้องเมา
อย่าเลยลูกอย่าไปเถียงอะไรกับมันมากก่อนที่ลุงจะเปียกไปมากกว่านี้
เฮ้ย
หมดขวดแล้วดูแล้ว
หมายถึงน้ำตาไหล
เธอฟังหญิงให้ดีนะถ้าหากว่าเธอคิดถึงมาหาหญิงได้ที่นี่ทุกเมื่อหญิงยินดีที่ต้อนรับเธอเสมอ
ขอโทษนะอุศนี
อ้าว
แต่หญิงขอเตือนหน่อยนะ สำหรับผู้ชายที่มีนิสัยอันธพาลอย่างอนุทัศน์ หญิงไม่ต้องการ
ยังไงจ๊ะน้อง
ที่จะพบหน้ากับผู้ชายคนนั้นอีกหญิงขอตัวนะแล้วเจอกัน
อุศนี
เฮ้ย
อุศนี
ไอ้ทิน
เราขอโทษด้วยนะอุศนี
มึงขอโทษใครมึงไล่ไปทำไม
พี่ไม่ได้ไล่เขาอนุทัศน์ อนุทัศน์เมามากแล้วกลับไม่ได้แล้วน้อง
อย่างนี้ได้เสียมาเคลียร์ให้สวยมาวางเชิงมวยสักคนละหมัดเอาเปล่า
โอ้ยนี่ทาตาเข้มซะด้วย ใส่จะรีบ
รีบ
กูเช็ดออกให้ เชิงมวยพอมีเชิงกูดีชะมัด
หัวคิ้วกับสีตามมาลงเลย
เป็นไง โดนมัดเจ็บไหม
มันละลายลูก
กูขอท้าพี่แบบมีเดิมพันเดี๋ยวมึงเจอศอกสั้นเขาทราย
ทัดไปเติ
เอาเปล่า
มเหล้าให้เอาไหม
อาจารย์ไม่ได้ โมโห
อนุทัศน์
เป็นอนุทัศน์ให้
จริงๆน้องอนุทัศน์ น้องและขัดใจพี่
เอ้ยกูอยากได้คนเนี้ย
ลุง อย่าบีบอนุทินต้องต่อยเลยนะลุงนะ
ครับ
ทำดีๆลุง
เอาเป็นอนุทัศน์เขาจะได้ดูว่าลิเกมาเล่นต่อเนื่อง
ไม่ต้องหรอกลุงไม่ต้อง
เอาไม่เอาเหรอ
ไอ้ทัดเรา อ้าว
ไอ้ทัศน์อยู่นู่น
มึงไม่ได้ไอ้ทัดเหรอ
ไอ้ทัศน์อยู่นู่น
ขอบใจมาก
เฮ้ย
หญิงที่เจ้าพบหลบหนี
ลุง
ไม่ใช่ว่าพี่ จะไล่
มึงไล่ไปอ่ะ
เขาเห็นน้อง มาที่นี่ เขา ก็หนีไปเอง
ยังไงวะไอ้ทิน
เพราะอนุทัศน์ ทำเซ็ง มาถึงก็เบ่งเข้าใส่ อะไรของพี่ น้องมีแต่แย่ง รู้สึกน้องแล น้ำใจ
มึงจะเอากับกูเหรอฮะ
อย่าอนุทัศน์
มึงจะเอาเหรอเอ้ยทัศน์
อย่า อนุทัศน์
เลย
ไปไปลุกไปลุกไปลุกไป
ไอ้ทิน
ไปเลยไปเลย
อนุทัศน์
เลือด
ปล่อยมันเลยปล่อยมัน